สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกคนเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ได้ฟังคลิปดวงการงานการเงินในช่วงเดือนกรกฎาไปแล้วเนาะ คลิปนี้จะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมถุนอ่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของสุขภาพด้วยนะในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมันจะมีสถานการณ์อะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ก่อนจะเริ่มอ่านพี่หมอขออนุญาตฝากคลิปดวงวันนะคะ ที่จะออกต่อมานะ ถ้าไม่เบื่อจะฟังกันนะ จริงๆมันมีประโยชน์ การฟังแบบทุกอันเลยอะทุกคลิปเลยอะมันก็จะช่วยให้เรามองเห็นตัวตนเราที่มันใกล้เคียงได้มากที่สุดนะคะ เรื่องราวเรานะคะ หรือว่าอ่าสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับเรานะ แล้วก็อ่าหลังจากที่ลงทั้งการงานการเงินนะคะ ความรักสุขภาพของดวงวันจบนะคะ ของเดือนกรกฎานะ พี่หมอก็จะไปลงกลับไปทำ Pick a Deck Pick a Card ให้มาเล่นกันบ้างแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนถามเยอะและ <laughs> หลังไมค์หลังไมค์มานะคะ ก็มีนะคะ บางคนไม่ได้ชอบดูดวงราศี บางคนชอบเล่น Pick a Deck Pick a Card ซึ่งพี่หมอทำไม่ทันนะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ กับอีกหนึ่งเรื่องค่ะ อยากจะฝากชาวราศีเมถุนช่วยคิดชื่อรายการให้พี่หมอ เขาเรียกรายการใช่ไหม หรือมันเป็นชื่อคอนเทนต์ก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะ สาเหตุที่ต้องพูดกันตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เพราะกลัวว่าฟังดวงจบแล้วจะไม่มีใครฟังท้ายคลิปนะคะ คืออยากได้ไอเดียนะคะ จากทุกๆคนนะ ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจหรือมีใครชอบนะคะ แล้วอยากให้ไอสิ่งเนี้ยเกิดขึ้นเนี่ย อยากให้ช่วยพี่หมอคิดชื่อคอนเทนต์ให้นิดนึงนะถามว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรคะ พูดมาเลย ก็คืออยากจะทำคลิปนะที่เกี่ยวกับการไปเสริมดวงตามสถานที่ต่างๆ ทีนี้ประเด็นของพี่หมอนะคะ อันดับแรกเลยสถานที่ที่จะไปเนี่ยมันจะต้องอยู่ในไม่ใช่อยู่ใน ต้องบอกว่ามันเป็นสถานที่ที่พี่หมอเองเนี่ยมีประสบการณ์ตรงจากสถานที่นั้นๆนะ พาไปเสริมในที่นี้ก็คือเสริมจริงๆนะคะไม่ใช้คำว่าแก้ดวง เพราะว่าพี่หมอไม่เชื่อในเรื่องของการแก้ไขดวงชะตานะคะ มันน่าจะแก้ไม่ได้ <laughs> คือจริงๆมันมีมันแก้ได้ค่ะ แต่มันมันไม่สามารถแก้ได้ด้วยพิธีกรรมอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพาไปทำในคลิปหรือว่าพาไปอ่าอะไรก็แล้วแต่นะ ในคลิปเนี่ย มันก็จะเป็นไปในทางของการเสริมค่ะ เสริมให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเทคนิคอะไรประมาณนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบหรือว่าสนใจคลิปแนวนี้อยากให้มีในช่อง ก็ช่วยพี่หมอคิดชื่อคอนเทนต์หน่อยค่ะ คิดไม่ออกจริงๆนะ พยายามคิดมานานมาก จริงๆมีไอเดียในหลายๆสถานที่มีการบ้านอยู่ในหัวเยอะมาก เพราะว่าเราไปมาหลายที่มาก แล้วก็หลายๆที่เนี่ยพี่หมอไปซ้ำไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะ เพราะไปแล้วดีจริงๆ ไปแล้วมันสบายใจ ไปแล้วมันได้อะไรกลับมาเยอะมากๆนะคะ ก็เลยอ่ะอยากจะพาทุกคนไป เสริมดวงของพี่หมอก็ไม่ใช่อะไรค่ะ ไปไหว้พระ ไปทำบุญอะไรทำนองนี้ค่ะ เน้นไปแบบนั้นนะคะ อาจจะบางสถานที่เขาจะมีเคล็ดลับ อ่า เขาจะมีเทคนิค เขาจะมีเคล็ดลับบางคนอาจไม่รู้ พี่หมอก็จะไปจับเอาประเด็นตรงนี้แหละในบางสถานที่มา ก็อย่างที่บอกว่าต้องเป็นสถานที่ที่เราเคยไปมาแล้ว แล้วก็เห็นประสบ อ่า มีประสบการณ์กับตัวเองแล้ว อันนี้จะเป็นหนึ่ง part กับอีกแบบนึงก็อาจจะเป็นสถานที่ที่มีครูบาอาจารย์แนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมือนกับพาไปพร้อมๆกันเนาะ ไปดูพร้อมๆกัน ทำนองนั้นนะคะ ขอไอเดียหน่อยค่ะทุกคนนะ อยากทำมากเลยนะ อ่ะ โอเค เข้าสู่การอ่านดวงดีกว่านะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ สำหรับ อ่า ราศีพฤษภเราพูด เออ ขอโทษนะคะ ราศีเมถุนเนี่ยเป็นอย่างนี้อีกแล้ว เพราะว่าก่อนหน้าเพิ่งอัดพฤษภไปนะคะ ราศีเมถุนคือใคร ราศีเมถุนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ หรือใครรู้ว่าตัวเองมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมถุน แน่นอนทุกคนสามารถฟังคลิปของชาวราศีเมถุนในช่องพี่หมอได้ทุกคลิปเลยนะคะ โอเคค่ะ ไม่พูดเยอะละ พูดไปเยอะมากแล้ว ฝากคิดเยอะมากเลย เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการ เอ่อ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันจะมีทิศทางมีแนวโน้มมีสถานการณ์อะไรบ้างนะคะ พี่หมอขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนนะคะ ในการเปิดไพ่ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์โอกาสจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวราศีเมถุนและชาวลัคนาเมถุนทุกคนด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงเดือนกรกฎาคมเริ่มกันที่คนโสดก่อนเหมือนเดิมเลยนะคะ คนโสดในเดือนนี้ต้องบอกว่า จริงๆมันมีคนเข้ามานะ นะมีคนเข้ามานะคะมีใครที่น่าสนใจเข้ามา บางคนอาจจะพัฒนาใช้คำว่า รับเขาเข้ามาก่อนแล้วก็เลือกที่จะให้เขาอยู่ใน status คนคุยอะไรประมาณนี้ค่ะมีเกณฑ์นะแล้วเป็นคนที่ถูกใจซะด้วยสิ หลายคนมีเกณฑ์ที่จะ ขยับ พัฒนาแบบจริงจังได้ด้วยกับคนคนนี้นะคะแต่จะพัฒนาในช่วงเดือนนี้ไหมอันนี้ก็แล้วแต่ชาวเมถุน แต่ละคนดีกว่านะมันคือดวงรวมที่หมอจะฟันธงลงไปว่าโอ๊ยสละโสดแน่นอนมันก็ไม่ได้เพราะบางคนมันก็ในไพ่บางใบมันก็ยังไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่ามันมีโอกาส หากใครอยากจะพัฒนากับคนที่เข้ามาในเดือนนี้มีโอกาสก็ต้องใช้คำนี้นะคะ แต่ว่า สิ่งที่เมถุนจะเจอค่ะ คือมัน เอาอย่างนี้นะพี่หมอแยกประเด็นแรกก่อนนะ คนคนนี้ค่ะ อาจจะนะอาจจะมีเจ้าของแล้วหรือว่า อ่า อยู่ในช่วงที่กำลังมีปัญหา กับความสัมพันธ์ของเขาอะค่ะเออ เขาเข้ามาเนี่ย เขาไม่ได้มาหลอกเรานะพี่หมอบอกเลยเขาจะไม่ได้เข้ามาหลอกชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะคือจริงๆเมถุนจะได้รับรู้แต่แรกเลยว่าคนคนนี้มีบางทีอาจจะเข้ามาในลักษณะของการแบบ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นที่ปรึกษา ทำนองนั้นนะคะ คือถ้ามันถ้ามันมีประเด็นเนี้ยพี่หมอจะบอกว่าให้เขาไปเคลียร์ตัวเองก่อน นะอันนี้พูดใน part ที่แบบ มีมีเรื่องแบบนี้ค่ะให้เขาไปเคลียร์ตัวเองก่อนเพราะถ้าเขาไม่เคลียร์ค่ะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมา บอกเลยว่ามันจะพัฒนายาก นะอันนี้ขอพูดถึง energy ของเขาที่มีเจ้าของแล้วหรือว่าเขาที่กำลัง เอาง่ายๆคือเขาไม่โสดอ่ะเออให้เขาไปจัดการชีวิตเขาก่อนนะคะเราอย่าไปเสียดายนะเขาจะน่าสนใจแค่ไหนก็ตามนะคะให้ท่องเอาไว้เลยว่าปัญหามันจะตามมาอย่างแน่นอนในอนาคต ปัญหามาแน่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเคลียร์ตัวเองแล้วโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งด้วยนะไม่ใช่ว่าเราไปบอกว่าเธอไปเลิกกับเขามาก่อนมันมันก็ไม่ใช่ energy ดีนะคะทุกคนเดี๋ยวฟังแล้วจะเข้าใจผิดนะ หมายถึงเราเนี่ยอยู่ของเราเฉยๆปล่อยให้เขาเนี่ยไปจัดการตัวเองก่อน นะเราอาจจะบอกกับเขาตรงๆไปเลยว่าถ้าถ้าเกิดว่าพี่อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะ ยังมียังมีแฟนหรืออะไรอย่ามาคุยกับเราดีกว่าต้องใช้คำนี้นะคะคืออย่าดีกว่า เออเราเราไม่ชอบเขาจะคิดได้เองถ้าเขาอยากจะพัฒนากับเรานะคะหรือว่าเขาเออ เอาง่ายๆคือ เขาจะต้องเป็นโสดเท่านั้นน่ะพี่หมอขอแนะนำแบบนี้ดีกว่าอ่ะ ให้เขาไปจัดการเองโดยเราไม่เข้าไปยุ่ง เพราะไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นมือที่สามแบบเต็มตัวนะคะจะชอบแค่ไหนต้องรั้งเอาไว้ อ่าต้องรั้งความรู้สึกตัวเองเอาไว้นะคะ ต้องทำในสิ่งที่ถูกเท่านั้นนะอันนี้บอกเลยเพราะมองแล้วเนี่ย คนเนี้ยมันก็ดูมีประเด็นคำว่ามีประเด็นหมายถึง อ่ะเขาอาจจะ เขาอาจจะกลายมาเป็นแฟนเราในอนาคตหรือว่าสามารถมาพัฒนา กับเมถุนต่อได้อะไรก็ตามเนี่ยค่ะแต่ว่าพี่หมอแค่อยากให้คุณเริ่มแบบที่ไม่มันจะไม่เป็นปัญหาทีหลัง ถ้าเริ่มแบบที่เขาเป็นโสดจะไม่เป็นแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มแบบ นะเป็นแน่นอนต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ โอเค อ่าถ้าเกิดเขาอ่ามีเจ้าของแล้วอะไรแล้วให้เขาไปเคลียร์ตัวเองก่อนในเดือนนี้ถ้าเขาทำได้นะคะถ้าเขาทำได้ มันก็จะมีการพัฒนาแน่นอนค่ะบอกเลยนะหลายๆคนนะไม่แน่นอนดีกว่าหลายๆคนนะมีโอกาสที่จะพัฒนาได้นะคะ อ่าเพียงแต่ว่ามันเป็นการพัฒนาแบบ พี่หมอรู้สึกว่าต่อเนี่ยขนาดเขาเคลียร์แล้วนะ เขาเคลียร์ตัวเองมาแล้วนะคะ เมถุนเองเนี่ยยังมีความภาวะพะวงเลยยังแบบสองจิตสองใจว่าเขาอะเคลียร์ สิ่งนั้นแล้วจริงๆไหมเขาโสดจริงๆไหมเนี่ยเรายังมีความไม่มั่นใจในตัวเขาเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าใครไปเจอกับคนประมาณนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคม ก็ดูให้ชัวร์เลยอะค่ะว่ามันจะไม่สร้างปัญหาให้คุณในอนาคตนะคะ ที่พี่หมอย้ำอะเพราะว่าคนคนนี้คนที่จะเข้ามาในเดือนกรกฎาคมของชาวเมถุนน่ะพี่หมอรู้สึกว่าเขาสามารถพัฒนาไปได้ไกล ในลักษณะของการไปเป็นคู่ครองแบบ คู่ชีวิตน่ะ มีเกณฑ์อย่างนั้นเกิดขึ้นได้ในหลายๆคนนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มันแบบ เริ่มต้นกันอย่างจริงใจต่อกันแล้วกันเนาะเริ่มต้นแบบที่จะไม่มีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ นะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่มีเจ้าของแล้วอ่ะไปเป็น part อื่นปัญหาที่ว่าเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาแบบจุกจิกเล็กน้อยเพียงแต่ว่า มันดันเป็นปัญหา ที่เมถุนรู้สึกว่าถ้ายังลากปัญหานี้ไปในความสัมพันธ์เนี่ย เราก็ไม่เราก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเออเราจะพัฒนากับคนนี้ได้จริงไหมนะคะ บางคนอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของอุปนิสัยก็ได้นะคะความใจร้อนหรือว่า เอ่อความขี้หึงความหึงหวงก็ได้นะจากทางเขานะคะไม่ใช่เรา คือเขาจะมีนิสัยบางอย่าง ที่ทำให้เมถุนรู้สึกว่าเออมันมันดีจริงไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะมีความติดใจสงสัยในตัวคนคนนี้นะคะ ถ้ามาในเรื่องของพฤติกรรมหรือนิสัย ก็จะแนะนำว่าให้ดูค่ะหรือคุยกันให้เคลียร์ก่อนอะคุยกันให้เคลียร์ก่อนว่าปรับได้ไหมเราไม่ชอบ ถ้าเขาชอบเราจริงหรือเขาอยากเดินหน้ากับเราเขาจะปรับได้บอกเลยว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยไม่ว่าเขาจะเข้ามาด้วยปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเขาจะต้องแก้ได้เท่านั้นค่ะแล้วเมถุนจะเดินหน้ากับเขาได้แบบไม่สงสัยไม่ติดใจไม่ลังเลนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาแก้ไม่ได้ปรับไม่ได้พี่หมอมองว่ายังไม่ใช่ยังไม่ใช่คนที่ขึ้นในไพ่อ่ายังไม่ใช่คนที่น่าสนใจที่ดีๆอย่างเงี้ยที่ขึ้นในไพ่ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตยังไม่ใช่นะคะ โอเคค่ะสำหรับคนโสดก็จะมีเกณฑ์อย่างนี้นะมีเกณฑ์เจอคนนู่นนี่นั่นอ่ะบางคนนะ บางคนถ้าเกิดตั้งคำถามในใจว่าหูมองดวงตัวเองแล้วไม่รู้สึกเลยอะไม่รู้สึกว่าจะมีใครเข้ามาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่า ถ้าไม่มีใครเข้ามาอาจจะเป็นเมถุนเองไปชอบเขาแต่ถ้ายังไม่มีอีกอ่ะไม่มีเกณฑ์ที่เราจะไปชอบใครเลยนะคะเดือนนี้ก็จะไปให้ความสนใจแน่นอนค่ะไปอยู่กับการงานไปอยู่กับการเงินมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาแต่ไม่รู้นะไพ่แบบนี้ยังไงก็มีส่วนใหญ่ยังไงก็มีนะคะถ้าไม่มีก็แปลว่าเราอ่ะยังให้ความสำคัญกับงานหรือเงินมากกว่าแค่นั้นเลยนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น part คนโสดนะทีนี้เรากำลังจะเข้าสู่ part คนมีคู่นะพี่หมอต้องพูดไหมอ่ะพูดซะหน่อย พูดซะหน่อยว่ามันคือดวงรวมแล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในความสัมพันธ์ก็ไม่จำเป็นต้องฟังก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าฟังได้ค่ะหรือว่ากำลังมีปัญหาพอดีเลยอยากได้ทางแก้อะไรก็ตามก็ก็ฟังไปพร้อมกันได้เลยนะคะ สำหรับ part ของคนมีคู่ขอเริ่มจากคนที่มีปัญหาแล้วก่อนแล้วกันเนาะคนที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะจะบอกว่าในช่วงเดือนนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันได้อ่าเมถุนจะได้คุยกับคู่จะได้ปรับความเข้าใจจะได้เริ่มต้นใหม่จะได้เคลียร์ได้สะสางได้แก้ไขปัญหาที่มี อ่าปัญหาที่ มีอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะจบลงถ้าเป็น part คนมีคู่ปุ๊บมันกลายเป็นเรื่องดีทันทีนะคะ แน่นอนมันมันจบลงแต่พี่หมอมองว่า มันยังมีความติดใจ เมถุนเหมือนกันนะที่พี่หมอเห็นนะเมถุนจะให้โอกาสเขานะคะให้โอกาสตัวเองให้โอกาสความสัมพันธ์ ต่อในเดือนกรกฎาคมแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบไม่เต็มร้อยนะสำหรับพี่หมอนะมองว่าเมถุนก็ไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นแต่ความรักมันเยอะอะความรักการให้อภัยการความแบบอยากให้อภัยการอยากเริ่มต้น ความรักเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่เยอะนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมก็ อ่ะเราเลือกที่จะ ประคับประคองไปก่อนอาจจะมีความลังเลติดใจสงสัยบ้างแต่รู้สึกว่าการมีเขาอยู่การเดินต่อการเดินหน้ามันดีกว่านะ ช่วงเดือนนี้ จริงๆมองว่ามันเป็นช่วงที่ได้ใช้เวลาร่วมกันเยอะ เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรก็ตามที่มันมีอ่ะที่พี่หมอพูดนะคะที่ที่มันมีอยู่แล้วอะค่ะแล้วเรากำลังเรากำลังจะได้แก้มัน แนะนำว่า ถ้ามันยังคาใจอะนะถ้ามันยังคาใจนะ จับเข่าคุยกัน หันหน้าเข้าหากัน เอาให้เคลียร์เอาให้ชัด อย่าเอาให้ตัวเองแบบ ไม่โอเคแต่ถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าเออไม่เป็นไร เราเราเราเคลียร์ค่ะคือเขาเคลียร์ตัวเองได้หรือเราปัญหามันเคลียร์ค่ะแต่ว่าเป็นเราเองค่ะเป็นหนูเองค่ะที่ ที่ไม่ไม่ชัวร์เองค่ะไม่มั่นใจเองค่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่หมอหนูรับได้อันนั้นก็แล้วแต่ไม่ได้มันมันคือจริงๆมันไม่มีประเด็นอะไรอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเมถุนจะไปกับความรู้สึก กล้ากล้ากลัวกลัวครึ่งครึ่งกลางกลางนะมันก็ไม่ผิดค่ะแต่ว่าสถานการณ์มันเคลียร์จริงอันนี้เรื่องจริงเลยดูจากไพ่คือมันเกิดขึ้นจริงนะคะว่าจะได้รับการเคลียร์ได้พูดได้คุยกันได้มันมันมีการเถียงกันมันมีการ มาคุยกันมันขัดแย้งอะไรกันมันจนเสร็จจบทุกอย่างมันจบอยู่ตรงนั้นปัญหามันไม่ได้ไปต่อ สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ามันก็กลับมา กลับมาแบบ มันเหมือนเข้าอกเข้าใจกันด้วยซ้ำไปนะคะเพียงแต่ตัวเมถุนเองนั่นแหละอย่างที่คุณพูดอ่ะคุณมั่นคุณรู้สึกเลยว่าเดี๋ยวเนี่ยกลายเป็นเราเองเหมือนรู้นิสัยตัวเองว่าเออเราเนี่ยแหละคิดเยอะเองอะไรเองอย่างเงี้ยถ้าจะไปกับความรู้สึกคิดเยอะโดยที่มีความเข้าใจประคับประคองไปนะคะหมายถึงเข้าใจคู่คุณเข้าใจตัวเองถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงเวลาพี่หมอมองว่าความกลัวความกังวลนี้มันหายเองอ่าความกลัวความกังวลนี้มันหายเองมันเป็นแค่ที่ตัวเรานะคะ part คนมีคู่ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่มีปัญหา ส่วนคู่ที่ไม่ได้มีปัญหา อ่ะฟังแบบเปิดใจนะคะ แน่นอนว่าสามดาบมันขึ้นมารอนะคะเพราะฉะนั้น ในเดือนกรกฎาคมเปิดมาเดี๋ยวมีปัญหาแน่นอนจะมาในเรื่องอะไรเท่านั้นเองไลน์อ่ะบางคนอ่ะอาจจะอยากรู้เลย เรื่องอะไรคะ อันดับแรกเลยเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องของการอยากเอาชนะคะคานกันมันจะเกิดจากเรื่องอะไรก็ได้ค่ะประเด็นมันอยู่ที่ เมถุนเนี่ยมีความรู้สึกแบบว่า ฉันไม่ผิดอ่าฉันไม่ผิดเขาก็จะรู้สึกเขาไม่ผิดหรือว่ามันมีความอยากเอาชนะกันในประเด็นนั้นแล้วกันนะคะ ปัญหาที่เห็นเนี่ย โดยหลักอ่ะพี่หมอมองว่ามันเป็นปัญหาจุกจิกก่อนอันดับแรก ปัญหาเก่าๆก็ได้ปัญหาซ้ำๆซากๆเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะและแน่นอนว่ามีเกณฑ์เป็นปัญหาจากบุคคลที่สามพี่หมอใช้คำว่าบุคคลที่สามนะคะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นมือที่สามแบบเข้ามาทำให้เราแบบ นะเข้ามาทำลายความรักเราอะไรขนาดนั้นอย่าไปมองแค่ประเด็นนั้นนะคะพอใช้คำว่าบุคคลที่สามบางทีก็เป็นเรื่องอ่ะยกตัวอย่างเลยนะ บางคน อ่าชอบทะเลาะกับคู่หรือชอบทะเลาะกับแฟนในเรื่องของที่เขาชอบติดเพื่อน นะชอบติดเพื่อนชอบไปปาร์ตี้ชอบไปเจอเพื่อน เถียงกันทะเลาะกันเอาชนะกันด้วยเรื่องนี้มาไม่รู้กี่ครั้งกี่หน ไม่เคยที่จะแบบแก้ไขได้เลย ก็นั่นแหละค่ะ เดือนนี้มันมีเกณฑ์เห็นไหมบุคคลที่สามก็คือเพื่อน การอยากเอาชนะก็คือเรื่องนี้แค่นั้นเลยนะคะอยากจะให้เขาเนี่ย ปรับปรุงเรื่องนี้ส่วนเขาก็อยากจะเอาชนะเราด้วยการที่แบบก็เขาเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นแต่เดี๋ยวมันจะมีเกณฑ์ให้ได้หันหน้าเข้าหากันคุยกันแล้วก็มันไม่ได้เป็นเกณฑ์ทะเลาะกันบานปลายใหญ่โตมันกลายเป็นว่าทะเลาะกันเสร็จอ่ะ อุ้ยเธอทำไมไม่เข้าใจเขาเลยเขาแค่ไปหาเพื่อนเองเขาอะไรอย่างเงี้ยส่วนเราก็ก็แล้วทำไมเธอไม่เข้าใจเขาเลยเขาอยากให้เธออยู่กับเขานู่นนี่นั่นเห็นไหมมันกลายเป็นว่าเอ้าต่างคนต่างก็ ค่อยๆวาง วางอีโก้ตัวเองลงแล้วก็แบบหันหน้าเข้าหากันจริงๆมันดีนะแต่ก็นั่นแหละค่ะ เขาก็จะปรับปรุงตัวนะพี่หมอมองว่าเขาก็จะปรับปรุงตัวเราก็จะพยายามทำความเข้าใจเขามากขึ้นเพราะว่าเมถุนเนี่ยอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์ไปอย่างที่บอกนะคะ แต่แน่นอนค่ะความความกังวลมันยังมีเอ๊ะ ทำได้จริงไหมนะอ่าทำได้จริงไหมนะทางฝั่งเขาเนี่ยเขาก็ทำได้จริง ทำได้ดีด้วยแต่เราเนี่ยทำได้จริงไหมนะเอ้ยไปไปหาเพื่อนได้จริงเหรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เดี๋ยวมันจะดีดีขึ้นเองในท้ายที่สุดค่อยๆดีขึ้นเองนะค่อยๆดีขึ้นเองถ้าเลือกที่จะจับมือเดินต่อไปด้วยกันแล้วอย่าไปติดใจอย่าไปสงสัยอะไรตรงนั้นนะคะ ให้ไปต่อแบบมั่นใจถ้าจะให้โอกาสความสัมพันธ์แล้วถ้าจะ เอ่อเลือกที่จะเชื่อเขาแล้วนะคะก็ เดินไปด้วยกันนะอย่าตีกันนะอย่าแล้วก็อย่าเอาความคิดเนี้ยมาตีกันทีหลังเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะพี่หมอรู้สึกว่าพี่หมอพูดเมถุนนานมากเลยอะเพราะว่าต้นคลิปแง่ๆเลย เสียเวลาต้นคลิปเยอะนะคะ อ่าเรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ จะมีสักคลิปไหมเนาะที่จะไม่พูดผิดเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงเดือนกรกฎานะคะ ในเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนนี้นะ ต้องบอกว่า จริงๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะคะ อ่ะค่อนข้างดีนะ ใช้คำว่าค่อนข้างดีนะคะ อาจมีบ้างค่ะ มีปัญหาสุขภาพได้บ้างเล็กน้อยนะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่อ่ะเรายังพอที่จะดูแลร่างกายตัวเองให้กลับมาแข็งแรงได้ พูดง่ายๆคือไม่จำเป็นไม่ไม่ถึงขั้นต้องพึ่งคุณหมอ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าไม่ชอบเป็นคนที่แบบป่วยนิดป่วยหน่อยก็ต้องหาหมอ อันนั้นก็แล้วแต่นะ ไม่ได้ว่ากันนะคะ จริงๆมันดีด้วยซ้ำนะ เพียงแต่ว่า ก็ มันไม่อ่าจะบอกว่าไงเดียในไพ่คือมันไม่ได้เป็นอะไรมากนะ ไม่ได้ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บ อะไรร้ายแรงในช่วงเดือนกรกฎาคมให้เมถุนต้องตั้งหลักรับมือจากหน้าไพ่พี่หมอนะคะ โอกาสที่จะเป็นเนี่ย ก็จะมาในเรื่องของ จริงๆพี่หมอมองว่ามันเป็นเกณฑ์เจ็บตัวมากกว่า แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นอุบัติเหตุใหญ่ ไม่ได้ถึงขั้นอุบัติเหตุแบบร้ายแรงอะ ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องของความซุ่มซ่ามนี่เป็นประเด็นหลัก การไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความประมาทแบบเล็กๆน้อยๆนะ หลายๆคนในช่วงเดือนนี้อาจจะเจ็บตัวจากการแบบเดินไม่มองทางก็ได้นะ หรือว่า เดินไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหยียบ อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ที่มันแบบ ไม่อยากให้ถึงขั้นจะตอนแรกจะพูดว่าเหยียบตะปู มันก็เกินไป ก็ก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ แต่คืออาจจะแบบนั่นแหละคือเกิดตัวเองเกิดอาการบาดเจ็บจากการที่แบบว่าไม่ระมัดระวังในพฤติกรรมของตัวเอง หลักๆเป็นในเรื่องของการเดินไม่มองทางซุ่มซ่ามทำอะไรเร็วไม่ระวังอะไรทำนองอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นได้ง่าย นะคะ ส่วนสุขภาพด้านอื่นเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการพักผ่อนเพิ่มมาอีกสักหนึ่งเรื่อง อ่าการพักผ่อนที่ จริงๆมันก็ไม่ได้ถึงกับใช้คำว่าไม่เพียงพอแต่ว่ามันก็ยังไม่มากพอแล้วกันเนาะเออรู้สึกว่าบางคนเนี่ย อาจจะยังมีในเวที่แบบว่า ร่างกายมันไม่ค่อยสดชื่นนะคะไม่ค่อยสดใสได้ในช่วงเดือนนี้นะคะแต่โดยรวมถือว่าอ่ะสุขภาพเนี่ยไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยไม่ค่อยต้องกังวลเท่าไหร่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะ อ่ะ สุขภาพไม่มีอะไรเลยให้ต้องห่วงนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการงานเออ สำหรับแล้วพี่หมอก็ไม่อยากกดอัดใหม่นะเพราะว่ามันดีอยู่แล้วนะคะ อาจจะแค่ตัวเองพูดผิดเอาเป็นว่าถ้าถ้ารำคาญต้องขอโทษมากๆเลยนะเข้าใจเลยค่ะบางทีฟังแล้วอ้าวเดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกอะไรเงี้ย แต่ก็พยายามแก้อยู่นะไอ้เรื่องลิ้นพันกันหรือไอ้จำราศีผิดมั่งแหละจำหมวดที่เรากำลังอ่านอยู่สลับบ้างแหละเพราะมันอ่านเยอะมากค่ะช่วงนี้ต้องขอโทษจริงๆนะคะ แล้วรู้สึกว่าเมถุนเนี่ยพูดผิดเยอะมากเลยคลิปเนี้ยนะ ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อกัน จะพยายามปรับ จะพยายามพูดให้มันแบบผิดน้อยลงที่สุดนะคะ แล้วก็ใดๆเนี่ยคลิปทุกคลิปเลยอ่ะพี่หมอตั้งใจทำมากค่ะ อาจจะพูดผิดบ้าง หรือพูดผิดเยอะไป แต่ตอนอ่านตอนแปลไพ่ตอนทำนายตามไพ่ออกมาเนี่ยค่ะ มันมีความตั้งใจที่จะแปลแล้วก็มีสมาธิแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจในคำทำนายตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์อยู่ ก็ให้โอกาสพี่หมอได้ปรับปรุงเรื่องการพูดผิดอย่างนี้ด้วยนะ อย่าเพิ่งตัดสินกันนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวเมถุนไม่มากก็น้อยนะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวรอติดตามดวงวัน แล้วก็อย่าลืมชื่อคอนเทนต์ที่แอบฝากไว้ตั้งยาวเนี่ยตอนต้นคลิปนะคะ เผื่อเราจะได้มาดูกันว่า เออ เราไปเสริมอะไรยังไงในช่วงเดือนนี้ ตรงไหนที่ไหนดีอย่างเงี้ย ตั้งใจจะทำแนวนั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม support กัน แล้วก็ให้โอกาสกันเรื่อยๆ <laughs> ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วแบบเออ มันสร้างความรำคาญในเรื่องของการพูดที่มันตะกุกตะกัก หรือว่าเดี๋ยวก็ผิดเดี๋ยวก็ถูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังเลือกที่จะให้โอกาสกันเนี่ย พี่หมอก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝาก support กันอย่างนี้ต่อไปนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ